สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบนะคะกับแม่เอ๋ Chompu Maid นะคะ vlog งานบ้านกันค่ะ วันนี้จะมารีดผ้าชุดทำงานของสามีนะคะ ก็คือชุดทหารเรือแขนยาวนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนการเติมน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นเตารีดไอน้ำแบบ เติมน้ำเองนะคะ ไม่ได้มีหม้อแยกนะคะ ก็ใส่จนถึงขีดแม็กซ์ค่ะ ไฟที่ใช้วันนี้จะใช้เบอร์ 2 นะคะ ค่ะ เปิดโหมดใช้ไอน้ำนะคะ เรียบร้อย แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ เราก็รีดเสื้อผ้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่เอ๋นะคะ จะทำการรีดกางเกงก่อนละกันนะคะ จะเป็น กางเกงนะคะ ก็จะมีจีบนะคะ เราก็ทำการ ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบไปก่อนนะคะ ให้ทั่วทั้งตัวเลยค่ะ อันนี้คือแล้วแต่นะคะว่าใครจะถนัด รีดแบบไหนนะคะ แต่แม่เอ๋ก็จะแชร์วิธีการรีดกางเกงแบบ จับจีบแบบนี้นะคะ ให้ดูกันค่ะ เราก็ทำการนะคะ จับจีบกางเกงนะคะ ตาม แนวเดิมเลยค่ะที่มีนะ ก็จับให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ตรงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะรีดค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่ตรงรอยเดิมแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เป็นรอยนะคะ เวลารีด เราก็ รีดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะเริ่มจาก ปลายขาไปก่อนเนาะ ช่วงประมาณแม่เอ๋จะแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็น3ส่วนนะคะ ในของกางเกงขายาวเนาะ ก็จะรีดด้านล่างก่อนนะคะ โดยการรีดด้านนอกค่ะ แล้วก็ลูบๆ ใช้เตารีดลูบนะคะ ให้ทั่วกางเกงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ รีดด้านในค่ะ เราจะทบ ด้านบนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบ อีกเช่นเคยค่ะ กลีบตรงนี้จะไม่ยากนะคะ เพราะว่า มันจะแบบว่าเป็นรอยเดิม เราก็แค่รีดให้เรียบๆเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มขยับนะคะ กางเกง เอาด้านเดิมก่อนนะคะ ในช่วงกลางขาค่ะ ช่วง หัวเข่า จนถึง ช่วงล่างของสะโพกเนาะ อันนี้ค่ะ จะเป็นส่วนที่2 เราก็รีดเหมือนเดิมค่ะ รีดให้เรียบเลยนะคะ ด้านบนแม่เอ๋จะยังไม่รีดก่อนนะคะ จะค่อยๆไล่ขึ้นไปค่ะ รีดทางด้านซ้ายด้านขวาค่ะ อันนี้ผ้าจะออกลื่นๆหน่อยนะคะ ก็อาจจะต้องแบบว่า คอยจับให้อยู่มั่นนิดนึงนะคะ เวลาเรารีดค่ะ ค่ะ แล้วก็ ทบผ้าขึ้นนะคะ รีดด้านในค่ะ แล้วก็ดึงกางเกงดึงผ้าให้ตึงก่อนนะคะ ก่อนที่เราก็จับจีบไว้ค่ะ บางทีจีบแบบอาจจะเลื่อนๆนิดนึง เราก็จับ ให้อยู่นิ่ง ใช้มือจับช่วยแล้วก็ใช้เตารีดรีดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะรีดเหมือนเดิมเนาะ คือพลิกกลับกางเกงนะคะ ทำอีกด้านหนึ่งค่ะรีดเหมือนเดิมเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราจะรีดนะคะ ช่วงกางเกงด้านบนนะคะ คือด้านตั้งแต่ขอบเอวนะคะ ลงมา ช่วงที่เรายังไม่รีดเราก็ รีดย้ำไปเลยค่ะ ตรงส่วนตรงที่เรารีดแล้วเราก็อาจจะรีดเชื่อมๆนิดนึงนะคะ ก็พอ กลีบที่เรารีดแล้วเราก็จะไม่ไปทับเนาะ เดี๋ยวมันจะลบไป ค่ะ เราก็ ค่อยๆขยับนะคะ วนนะคะ รอบตัว รอบกางเกงเลยค่ะ ก็จะค่อยๆขยับทีละนิดนะคะ แบบนี้ค่ะ จะมาทบกันถึงด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ จะมาย้ำๆนะคะ ตรง นี่ค่ะ รอยจีบ ช่วงที่เรารีดด้านบนเมื่อกี้นะคะ อีกนิดนึงค่ะ ให้เชื่อมกันแค่นั้นเอง ค่ะ อันนี้ช่วงด้านหลัง ค่ะ อันนี้ก็จะทำแต่ช่วงบนนะคะ ที่เรายัง ไม่ได้ย้ำกลีบ ค่ะ ก็ใช้มือช่วยจับนิดนึงค่ะ ด้านหลังเสร็จแล้วเราจะมากลีบหน้าย้ำกลีบหน้ากันนะคะ เอาให้รอยต่อเดิม แล้วก็รีด ขึ้นไปค่ะ ค่ะ เราก็รีดทุกส่วนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบแบบ คมๆเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะแบบว่าถ้าเกิดทำทีละขั้นตอนทีละส่วนค่ะ มันก็จะ กลีบได้กลีบที่สวย ค่ะ แล้วเราก็พาดไม้แขวนไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นกางเกงทำงานนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ต้องขออนุญาตเติมน้ำอีกนะคะ เพราะมันจะหมดแบบเป็นครึ่งเลย เราก็เติมน้ำ แนะนำถ้าเกิดว่าให้ ปลอดภัยจริงๆ คือต้องถอดปลั๊กเลยนะคะ แต่อันนี้ก็คือแค่ปิดสวิตช์แล้วก็เติมน้ำไป นะคะ แล้วก็ปิดช่องไว้ ปิดช่องที่แบบเปิดไอน้ำด้วยนะคะ ไอน้ำจะได้ไม่ออกมาเวลาที่เราเติมน้ำไปค่ะ ใช้แบบนี้ก็ ไม่มีอันตรายเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆเติมแล้วก็ ปิดสวิตช์ไว้แค่นั้นค่ะ อันนี้ต่อไปจะเป็นรีดเสื้อนะคะ ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะ แขนยาวเนาะ แต่ผ้าอย่าง เป็นแบบว่าอย่างที่บอกค่ะ คือ อันนี้เขาไม่รู้เรียกผ้าอะไรนะ แม่เอกก็จำไม่ได้ ก็คือจะ มีความมันแล้วก็ลื่นนิดนึงนะคะ ค่ะ อาจจะรีดยากนิดนึง แต่ว่าเราใช้มือจับเวลารีดช่วยก็ ผ้าก็จะไม่ลื่นหล่นค่ะ ค่ะ เราก็รีดปกเสื้อก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ต้องเป็นตรงสาบนะคะ ด้านตรงบ่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้เราจะรีดก่อน ด้านบนนี้เราก็จะรีดหมดเลยค่ะ จะประมาณถึงช่วงหลังแขนเสื้อนะคะ ทั้งสองด้าน ขั้นตอนต่อไปแม่เอ๋จะ ทำการรีดแขนเสื้อค่ะ เราก็จับ ใช้แบบรอยจีบเดิมนะคะ จับแล้วก็ ใช้เตารีดรีดค่ะ ใช้มือช่วยจับนิดนึง ระวังไอน้ำกันด้วยนะคะ บางครั้งแม่เอกก็จะแบบว่าโดนไอน้ำ ที่เครื่องแบบพ่นออกมาเนาะ อาจจะร้อนมือได้ ใช้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าเป็นเตารีดที่แบบว่า ที่มีไอน้ำเนี่ยนะคะ ในตัวแบบนี้ก็จะช่วยให้ผ้ารีดง่ายแล้วก็ เรียบเร็วด้วยค่ะ แต่ก็ยังไม่มีงบนะที่จะไปซื้อแบบ แยกแท้ง เพราะแบบนั้นก็คือแบบดีมากเลยอะค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำแบบบ่อยๆแบบนี้นะคะ แต่นี้ก็พอใช้ได้ ค่ะ เราจะรีดด้านหลังก่อนนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะ แขนเสื้อทั้งสองข้างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารีด ช่วงกระดุมนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าแล้วก็ เป็นการแบบรีดแถวๆกระเป๋าเสื้อนะคะ เวลารีดก็จะ หลบ กระดุมนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ค่อยแบบว่ารีดทับนะคะ เราก็ ค่อยๆไล่ไปค่ะ จากช่วงด้านบนตัวแล้วก็ ค่อยๆไล่ลงมาตรงกลางแล้วก็ตรงข้างล่างนะคะ เหมือนเสื้อเชิ้ตทั่วไปเลย ค่ะ ต่อมาก็ค่อยๆขยับค่ะมา รีดด้านหลัง ด้านบนคือเรารีดตรงสาก ไว้แล้วนะคะ เราก็แค่เชื่อมต่อลงมาแล้วก็ จนถึงปลายเสื้อเลย ขอบเสื้อเลยนะคะ อันไหนก็ถ้า รีดแล้วไม่เรียบหรือแบบยับเยินค่ะ ก็จะมีฉีดไอน้ำที่ตัวเครื่องออกมาได้ด้วย เรียบแล้วเราก็ค่อยๆขยับค่ะ จะมาถึงรอบ ตัวหน้าเลยเนาะ คือด้านหน้าเสื้อก็รีดๆมาเรื่อยๆอะค่ะ ค่อยๆไล่มา ด้านบน เสร็จแล้วเราก็ ด้านล่างต่อก็หลบ ช่วงกระเป๋านิดนึง อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการรีดเสื้อนะคะ แขนยาวนะคะ ลักษณะก็คล้ายๆเสื้อเชิ้ตทั่วไป เสื้อคอปก ก็ไม่ยากนะคะ ขั้นตอนการรีดเสื้อกางเกงจะรีดยากกว่า เพราะว่าต้องจับจีบด้วย แล้วเราก็แขวนไว้ค่ะ แขวนไว้แล้วเดี๋ยว คุณพ่อบ้านเดี๋ยวเขาก็มาติดเครื่องหมายอะไรเอง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว1ชุด ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ